TPchannel podcast
หวนอดีต พินิจถึงวันเก่า เปิดบันทึกทุกเรื่องราวในวันวาน Diary
สวัสดีค่ะ อ๋อพัลภาเขียวแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาไปย้อนวันวานผ่านบันทึกกัน กับทางด้านของอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาระมีผลกิจค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับคุณอ๋อสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะพากันฟังนะคะ ไปว่ากันกับเรื่องราวของจารีตจีนในวังหลวงนะคะ อาจารย์คะ
ถูกต้องครับก็เป็นการรับเทศกาลตรุษจีนนะครับวันปีใหม่ของชาวจีนแล้วก็มีการสักการะบูชานะครับเที่ยวแล้วก็แล้วก็บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นมงคลก็ถือโอกาสนะครับเอาความมงคลนี้ฝากทุกท่านด้วยนะครับก็จะขอนำเรื่องราวเกี่ยวกับจารีตจีนในวังหลวงก็คือว่าเรามีอะไรบ้างที่เป็นจีนที่ปรากฏในวังหลวงนะครับเริ่มตั้งแต่ถ้าใครดูการถ่ายทอดสดนะครับในวันตรุษจีนเนี่ยจะมีการพระราชพิธีสังเวยพระป้ายการพระราชพิธีสังเวยพระป้ายเนี่ยเป็นเอ่อพิธีที่เกิดขึ้นในพระราชสำนักสมัยรัตนโกสินทร์นะครับเป็นพระราชพิธีสังเวยพระป้ายตามแบบอย่างการเซ่นไหว้บรรพบุรุษของชาวจีนในเทศกาลวันตรุษจีนเป็นการแสดงความกตัญญูยุตาต่อบุพการีหรืออดีตพระมหากษัตริย์อดีตพระราชินีสมัยก่อนมีการบูชาด้วยเครื่องคาวต่างๆทั้งอาหารคาวอาหารหวานและเครื่องไหว้ประกอบโดยสมบูรณ์นะครับแล้วก็มีการเอาพระป้ายเนี่ยมาตั้งขึ้นเพื่อสักการะบูชาเริ่มแรกทีทีเดียวเนี่ยเริ่มขึ้นในสมัยรัชเกล้ารัชกาลที่สี่นี่ก็ถามว่าเอ๊ะแล้วความเป็นจีนความเป็นไทยเนี่ยมันมาเกี่ยวข้องว่ายังไงแน่นอนเราไม่สามารถจะพูดหลีกหนีได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนเรามีมาตั้งแต่โบราณกาลมากเลยนะครับตั้งแต่สมัยสุโขทัยและก็คือมีเรื่องของการทำเครื่องชามสังคโลกนะ
ค่ะ
สมัยซ้องเนี่ยแล้วก็มามาห่างไปในสมัยหยวนเนี่ยที่เราเรียกว่าจุดช่องว่างคือหยวนแก๊ปเนี่ยมันมันหายขาดไปแล้วก็มาถึงสมัยถังก็มีการทำเอ่อเครื่องชามสังคโลกนะฮะแบบของจีนความสัมพันธ์กันมีการส่งทูตกันพอมาสมัยอยุธยาเนี่ยความกระชับความเป็นจีนก็ยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้นนะฮะถ้าเราจะดูในหนังเนี่ยทุกหนังพีเรียดแบบอยุธยาเนี่ยก็จะมีขุนนางจีนพ่อค้าจีนประกอบไปด้วยนะครับซึ่งเราเรียกว่าหน่วยการติดต่อเรียกว่ากรมท่า กรมท่าในสมัยก่อนเนี่ยก็คือยิ่งใหญ่มากนะผู้ฟังมันก็เป็นกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงกระทรวงพาณิชย์นะและกระทรวงพระคลังสมบัติรวมกันนะเป็นจุดสำคัญเลยนะฮะกรมท่าเนี่ยก็แบ่งออกเป็นสามหน่วยก็คือกรมท่าซ้ายเนี่ยค้ากับจีนกรมท่า ขวานะครับก็คือกับแขกเปอร์เซียอาหรับกรมท่ากลางกับฝรั่งนะครับแล้วกรมท่าเนี่ยก็จะมีเหล่าบรรดาชาวจีนที่มีโภคทรัพย์สมบูรณ์ซึ่งเราจะคุ้นกันซึ่งจะมีทินนามที่โชดึกราชเศรษฐี เพราะฉะนั้นถ้าเราดูใน ประวัติศาสตร์หรือในข่าวพระราชสำนักหรือเรื่องราวต่างๆใน Facebook YouTube ต่างๆเนี่ย เขาก็จะบอกว่าข้าบดีผู้มีทรัพย์ได้แก่พระยาหรือเจ้าพระยาโชดึกราชเศรษฐีนี่คือผู้ที่มีความมั่งคั่งเพราะนั้นความสัมพันธ์ไทยจีนมีมาเก่าแก่แล้ว ในเชิงของรัฐเนี่ยก็มีรูปแบบการค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยคือการค้าแบบแบบจารีตบรรณาการ
ค่ะ
ก็คือเป็นเครื่องตอบแทนบรรณาการจีนเนี่ยเวลามาทำการค้าเนี่ยเขาจะไม่มองเรานะคุณอ๋อว่าเป็นการค้าเท่ากันนะ
อา
เขาเขาจะมองว่าเธอมาพึ่งฉัน
อืม
แล้วแล้วเธอจะให้อะไรฉันถึงมีสิทธิ์ไปขายแต่เราอ่ะและแล้วเขาก็จะมองว่าเอาเนี่ยมาส่งบรรณาการ เราจะเรียกการค้าเฉพาะที่ความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนแต่โบราณว่าการค้ากึ่งรัฐบรรณาการบรรณาการนะครับอันนี้คือสิ่งที่สร้างความเป็นพิเศษด้วยแต่เราก็ต้องไปติดต่อกับเขาเพราะอะไรเพราะจีนโบราณเนี่ยมีความเข้าใจว่าเขาเป็นศูนย์กลางของโลกนะ สมัยโบราณนะเขาไม่รู้หรอกว่าฝั่งหนึ่งอาจจะมีอารยธรรมตะวันตกอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็เขาคิดอย่างนั้นเองเพราะนั้นเราต้องมีการการการค้าข่าว ในการต่อมาเนี่ยเราก็มีความสัมพันธ์ทางการทูตทางวัฒนธรรมรูปแบบศาสนาความเชื่อก็ปรากฏขึ้นมากมาย ทีนี้กลับมาเรื่องของคนจีนก็มาเด่นมากอีก สำคัญอีกนะฮะโดยเฉพาะในสมัยอยุธยาเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เกี่ยวกับจีนเกี่ยวกับณสำนักอยุธยาเยอะแยะมากมายเช่น
ค่ะ อืม
วัดพนัญเชิง
ค่ะ
ท่านออกคุณอ๋อเคยเคยไปใช่ไหมฮะวัดพนัญเชิง
ค่ะ เคยค่ะ
วัดพนัญเชิงเนี่ยเราจะเรียกว่าเออหลวงพ่อโตใช่ไหมซัมปอกงถูกไหมซัมปอกง เอ๊ะถ้าเราเป็นคนไทยเนี่ยคุณอ๋อลองเดาที่ว่าซัมปอกงที่ดังๆของบ้านเราช่วงยิ่งเวลาช่วงนี้ช่วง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 ตรุษจีนเนี่ยโอ้คนจะไปไหว้มากเลยมีกี่วัดที่ดังๆ
อืม ก็น่าจะมีหลายวัดอยู่ไหมคะอาจารย์คะ
สองวัด
ค่ะ
คุณอ๋อพูดถูกท่านผู้ฟังก็อาจจะมีหลายวัดแต่ที่ดังมากคือสองวัดหนึ่งคือวัดซัมปอกงคือวัดพนัญเชิงวัดพะแนงเชิงนะครับแล้วก็จะมีศาลแล้วก็มีศาลเจ้าแม่สร้อยดอกหมากเห็นไหมโอ้โหศาลนี่ดังมากเลยนะมีตำนานของเจ้าแม่สร้อยดอกหมากเจ้าแม่สายน้ำผึ้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
คนจีนก็จะไปไหว้ตรงนี้มากเลยก็มีความสัมพันธ์ไทยจีนนะครับซึ่งคำว่าซัมปอกงเนี่ยก็มาจากคำว่ารัตนตรัยสามประการเช่นเดียวกัน อีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ไทยจีนในวังหลวงก็เป็นวัดที่มีความสัมพันธ์กับในวังก็คือวัดกัลยาณมิตร วัดกัลยาณมิตรนะอยู่ฝั่งธนใช่ไหมแถวฝั่งธนน่ะตรงแถวสะพานพุทธเนี่ยวัดเนี่ยเป็นวัดต้นตระกูลของกัลยาณมิตรและวัดเนี่ยก็มีพุทธรูปขนาดใหญ่ซึ่งก็เรียกว่าซัมปอกงอีกหนึ่งแห่งด้วยเช่นเดียวกันนะวัดนี้และวัดนี้มีความสัมพันธ์กับทางวังหลวงยังไงเพราะว่าต้นตระกูลกัลยาณมิตรเนี่ยมีลูกหลานนะได้ไปถวายตัวเป็นบาทโปรจาริกาในรุ่นเก้ารอห้าอยู่หนึ่งท่านก็คือคุณแสง ซึ่งต่อมาเนี่ยก็ได้เป็นเจ้าจอมมารดาแสงสกุลเดิมกัลยาณมิตรนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพระธิดาที่สำคัญอยู่สองพระองค์นะฮะผมเคยพูดนานและชื่อท่านประหลาดมากเลยผมว่าเพราะดีก็คือพระองค์เจ้าหญิงเจริญศรีชนมายุ กับพระองค์เจ้าหญิงบีเอติสภัทรยุวดีเพราะนั้นนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนแล้วแล้วหนึ่งสิ่งเนี่ยต้นตระกูลกัลยาณมิตรเนี่ยเป็นพระสหายสำคัญของรัชเกล้ารอสามเขาทำเขาทำการค้าอ่าโอเคพูดไปก่อน ทีนี้พอมาถึงความสัมพันธ์ไทยจีนที่เด่นชัดมากขึ้นคือสมัยกรุงธนบุรีถูกไหมฮะ
ค่ะ
แน่นอนเรารู้ว่าพระเจ้าตากสินของเราเนี่ยทรงเป็นเชื้อสายชาวจีนน่ะใช่ไหมเชื้อชาวจีนแล้วศิลปกรรมที่ปรากฏขึ้นที่เกี่ยวกับจีนในวังหลวงของกรุงธนบุรีเนี่ยถ้าท่านผู้ฟังคุณอ๋อจำได้เนี่ยเราจะมีงานพิธีสำคัญเกิดขึ้นเลยทุกๆวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมของทุกปีถูกไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือวันพระเจ้าตากสินมหาราช
อืม
ก็จะมีพระราชวังเดิมซึ่งมีทั้งที่เป็นอาคารแบบไทยอาคารแบบจีนศาลพระเจ้าตากสินเวลาเราเวลาเราไปไหว้พระเจ้าตากสินน่ะท่านผู้ฟังลองสังเกตสิจะมีรูปแบบการไหว้ที่เป็นจีนผสมไทย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า รูปแบบของจีนกับไทยอ่ะมันไม่มันมันไม่สามารถจะแยกกันได้ชัดเจน พอการต่อมาสมัยกรุงเทพเนี่ยความสัมพันธ์ไทยจีนก็มากขึ้นเนื่องจากทางด้านสาย ของรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงมีเชื้อสายจากความเป็นจีนด้วยนะครับแล้วทางสายของสมเด็จกรมพระอมรินทรามาตย์นะก็มีเชื้อสายความเป็นมอญเพราะนั้นราชวงศ์ของเราจักรีของเราเนี่ยจึงมีความสัมพันธ์เอ่อเชื้อชาติที่สำคัญคือจีนกับมอญผสมปนกันเราจึงมีพิธีต่างๆที่เกี่ยวกับจีนมากมายเลยเช่นเอ่อพระตีสังเวยพระป้ายพระราชพิธีตรุษจีนนะครับขอแถมนิดนึงและแล้วมีความเป็นมอญไหมมีคือพิธีการสวดพระปริต
ค่ะ
นี่มันมาเด่นมากขึ้นจารีตจีนในวังหลวงคือสมัยรัชเกล้ารัชกาลที่สามท่านผู้ฟังครับเนื่องจากทรงมีความนิยมชมชอบในความเป็นจีนมากเลยจนมีศัพท์ในทางประวัติศาสตร์ศิลปะเนี่ยเขาเรียกว่าศิลปะแบบพระราชนิยมในรัชเกล้ารัชกาลที่สามวงเล็บความเป็นจีนนะครับทรงมีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าชัยทัพ ทรงได้รับการทรงกรมที่กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ทรงมีพระนามลำลองที่เรียกกันในพระบรมราชว่าเจ้าสัวเนื่องจากทรงทำการค้าขายสำเภาหลวงกับจีนได้อย่างร่ำรวยมหาศาลมากมีเงินถุงแดงต่างๆมากมายเนี่ย แล้วศิลปกรรมของจีนยุคนี้ก็เฟื่องฟูมากเลยท่านผู้ฟังอย่างเช่นวัดวาอารามต่างๆที่เป็นวัดพุทธในเถรวาทหีนยานเนี่ยแต่รูปแบบสไตล์การประดับตกแต่งพระอารามต่างๆเป็นแบบจีนหมดเลยนะมีการไปซื้อกระเบื้องมามาขนขนส่งจากเมืองจีนนะแล้วก็มาล้มขึ้นที่ชามาล้มขึ้นที่ฝั่งไอ้คำว่าล้มขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเด็กรุ่นหลังฟังจะไม่เข้าใจล้ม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 ของคือเอาของขึ้นไม่ได้ล้มลงนะเอาของขึ้นก็ซื้อเพราะนั้นวัดที่อยู่ในศิลปะพระนิยมของรัชกาลรสามเนี่ยก็จะเป็นวัดที่เป็นวัดไทยเถรวาทตอนนี้แหละแต่ไม่มีช่อฟ้าบริกาหางหงส์
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นวัดราชโอรสารามนะถ้าท่านผู้ฟังเคยไปนะคุณอ๋อเคยไปวัดนี้ไหมครับ
อืม ไม่เคยค่ะ
โอ้ต้องมีโอกาสไปนะอยู่ตรงคลองด่าน
ค่ะ อืม
ทางเข้าเนี่ยก็จะขนานกับทางรถไฟเล็กๆมากเลยแต่พอเข้าไปแล้วอลังการมากเลยและเป็นวัดสำคัญนะเพราะเป็นวัดอยู่ในหมายของเสด็จกฐินหลวงด้วยวัดเนี่ยที่เป็นพระอุโบสถเนี่ยจะไม่มีช่อฟ้าบริกาหางหงส์แล้วหน้าบันของวัดทั้งหมดเนี่ยจะประดับด้วยเอ่อเครื่องกระเบื้องที่สั่งมาจากเมืองจีนแล้วจุดที่เป็นไฮไลท์ของวัดราชโอรสารามคือตรงบริเวณประตูด้านหน้าน่ะจะมีจะมีเทพาระเป็นชุดแบบจีนคล้ายๆเป็นชุดแบบแบบตุ๊กตาจีนที่เขาเล่นงิ้วอ่ะตั้งอยู่ด้วยแต่เท่าที่ไปศึกษาข้อมูลมาน่าเสียดายมากท่านผู้ฟังครับว่าเสียงของตุ๊กตาจีนของเดิมมาหายไปแล้วนะครับก็มีการทำขึ้นใหม่อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่าง
อื ม ค่ะ
หรือแม้แต่ความเป็นจีนจารีตจีนในวังหลวงของล้นเกล้ารอสามคือวัดเทพธิดารามถ้าใครเคยไปที่เป็นวัดจำจำจำพรรษาของสุนทรภู่
ค่ะ
ก็เป็นรูปแบบของสถาปัตยกรรมที่เป็นไทยผสมจีนก็คือไม่มีช่อฟ้าบริการหางหงส์เช่นเดียวกันอันนี้คือจุดสำคัญมากเลยเจ้าสัวแบบจีนนะครับทีนี้พอมาตอนรัชกาลรสี่เนี่ยได้ทรงตาพระราชพิธีสังเวยพระป้ายมีการทำป้ายพระวิญญาณของล้นเกล้าพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นอนุชาธิราชเจ้านะครับมีการจารึกเขียนอักษรจีนนะครับเพื่อทำการบูชาระลึกถึงซึ่งเก็บรักษาอยู่ที่พระที่นั่งอิสเรศราชานุสรณ์ ในพระราชวังบวรสถานมงคลซึ่งปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติพระนคร ถ้าเราถ้าเราไปเนี่ยจะเป็นอาคารแบบสไตล์ยุโรปผสมจีนนะครับแล้วตรงหน้าบันของพระที่นั่งเนี่ยจะมีการประดับลายปูนปั้นเอ่อตาประจำพระองค์ของล้นเกล้าพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยท่านผู้ฟังก็คือเป็นพานแว่นฟ้าสองชั้นและมีปิ่นทอดอยู่ด้านบนนะครับก็มีป้ายพระวิญญาณโอ้โหมีสวยงามมากเลยถ้ามีโอกาสลองไปดูนะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านได้มีการประกอบพิธีสังเวยพระป้ายณพระนั่งเวหาจำรูญ พระที่นั่งเวหาจำรูญหรือเทียนเม่งเต้ยเนี่ยหรือเทียนเม่งเต้ยเนี่ยนะฮะเป็นพระที่นั่งที่สูงเทียนฟ้านะฮะก็คือเป็นความสูงส่งซึ่งเป็นพระที่นั่งที่มีรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบจีนนะครับสร้างโดยบรรดาพระยาโชฎึกราชเศรษฐีเห็นไหมเมื่อกี้ผมบอกนะ
ค่ะ ค่ะ
พระยาโชฎึกราชเศรษฐีเนี่ยท่านผู้ฟังต้องเข้าใจก่อนว่าพระยาเนี่ยหนอเป็นยศนะ
ค่ะ อา
คำว่าโชฎึกราชเศรษฐีเนี่ยเป็นราชทินนาม
อืม
อันนี้เรายังไม่รู้ชื่อนะเราต้องวงเล็บด้วยชื่ออะไรนามสกุลอะไรแต่โอเคเป็นคนเชื้อสายจีนน่ะที่เขาร่ำรวยอ่ะ
ค่ะ
ก็ได้ถวายในการออกแบบสร้างพระที่นั่งเวหาจำรูญนะฮะอยู่ที่พระราชวังบางปะอินโอ้โหแกะสลักลวดลายทาสีแดงต่างๆมากมายนะครับ ก็มีการสร้างพระป้ายวิญญาณของล้นเกล้ารัชกาลที่สี่กับกรมสมเด็จพระเทพศิรินทรามาตย์ก็คือพระราชบิดาและพระราชชนนีของท่านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการสังเวยพระป้ายที่พระที่นั่งเวหาจำรูญตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเป็นประเพณีมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองมีการบวงสรวงมีการบูชาในทุกๆปีส่วนใหญ่จะเสด็จพระราชดำเนินไป ยกเว้นบางปีถ้าติดพระราชพิธีอื่นๆหรืออันอื่นก็จะมีผู้แทนพระองค์ไปอย่างเช่นล่าสุดก็มีผู้แทนพระองค์ไปเช่นเดียวกันอันนี้ก็สามารถไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอำเภอบางปะอินนะครับที่พระราชวังบางปะอินนะครับและที่พระนั่งองค์เนี้ย ยังมีความเป็นจารีตจีนในไทยอยู่อีกหนึ่งสิ่งก็คือพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์
ค่ะ
พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นี่ของให้ความรู้นิดนึงหมายถึงรูปวาดของพระมหากษัตริย์
อา
ถ้าเป็นรูปถ่ายรูปฉายเราจะใช้คำว่าพระบรมฉายาลักษณ์เพราะฉะนั้นที่นี่มีความสำคัญอย่างไรที่มีความเกี่ยวข้องกับจารีตจีนในวังหลวงคือมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่สี่และพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าที่ทรงแต่งเอ่อเครื่องทรงฉลองพระองค์ชุดฮ่องเต้ไม่ทราบว่าคุณอ๋อเคยเห็นไหมครับ
อืม เคยค่ะ
ใช่แล้วก็เคยเห็นได้มีอยู่สองพระองค์เลยก็เป็นการสืบว่าเนี่ยแหละเรามีเชื้อสายความเป็นจีนที่สืบมานะครับอันนี้ก็เป็นพระป้ายอีกอีกสององค์ที่สืบมา
ค่ะ ค่ะ
พอการต่อมาในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ดเนี่ยก็มีการทำพระป้ายเพิ่มขึ้นก็คือเป็นพระป้ายพระวิญญาณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระราชินีพันปีหลวงนะครับเกิดขึ้นก็มีการประกอบต่างๆพิธีต่างๆแบบโบราณราชประเพณีเลยมากมายเลยก็คือมีการสังเวยวันตรุษจีนพระป้ายเผากระดาษเงินกระดาษทองนะครับแต่ที่สำคัญขอย้อนนิดนึงเผอิญมีข้อมูลหนึ่งตกหล่นนิดนึง
ค่ะ
ตอนที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยได้ทำพระป้ายของล้นเกล้ารอสี่คู่แรกที่ผมเล่ามาสักครู่เนี่ยท่านทำอีกหนึ่งสิ่งรู้ไหมอะไร
อะไรคะ
ท่านให้ทำรูปเคารพล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ในรูปแบบของพระสยามเทวาธิราชขึ้นประกอบพระป้ายวิญญาณท่านด้วย เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังคุณอ๋อคงจะรู้จักพระสยามเทวาธิราชใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ที่เป็นเทวดาปกป้องประเทศ
อา
รูปทรงแบบนั้นเลยยืนแล้วแล้วก็ถือเอ่อพระขันแล้วก็ยกพระกรแนบพระอุระแต่พระพักตร์ไม่ใช่พระสยามเทวาธิราชแต่เป็นล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ขึ้นมาบวงสรวงประกอบขึ้นด้วยอันนี้ขอเล่าย้อนนิดหนึ่งทีนี้กลับมาตอนล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ดเมื่อกี้ที่พูดค้างไว้ว่าได้ทรงทำพระป้ายของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้ากับพระศรีพัชรินทราเนี่ยก็ยังคงเป็นพระป้ายที่เป็นคู่สุดท้ายท่านผู้ฟัง และจากนั้นแล้วก็ไม่มีการทำพระป้ายวิญญาณอีกเลยตั้งแต่รัชกาลที่เจ็ดที่หกที่แปดที่เก้าเป็นต้นมาแต่พิธีสังเวยพระป้ายก็ยังคงทำอยู่ถึงปัจจุบันนี้ครับอันนี้คือเอ่อเรื่องของสังเวยพระป้าย อีกอันนึงถ้าเรากลับมาที่กรุงเทพเนี่ยถามว่าอะไรที่เป็นจารีตจีนในเชิงของศิลปะที่ปรากฏในวังหลวงอันนี้ก็ต้องบอกว่ามีมีหน้าต่างบานหนึ่งที่สำคัญมากก็คือหน้าต่างนี้เรียกว่าสีหบัญชร หน้าต่างสีหบัญชรเนี่ยเป็นหน้าต่างที่มีรูปแบบของสถาปัตยกรรมแบบจีนโบราณเลยนะครับจีนโบราณเลยนะครับเป็นหน้าต่างที่อยู่ตรงมุขสันทิศตะวันตกเชื่อมระหว่างพระที่นั่งไพศาลทักษิณทิศตะวันตกกับหอพระธาตุมณเฑียรอันเป็นหอประดิษฐานพระโกศบรรจุพระบรมอัฐินะครับพระมหากษัตริย์ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งถึงสามพร้อมอัครมเหสีเนี่ยเป็นหน้าต่างที่มีความสำคัญคือในปลายพระชนชีพของรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงออกว่าราชการที่หน้าต่างบานนี้นะครับแล้วสีหบัญชรบานนี้มีรูปแบบการประกอบศิลปะที่สวยงามมากแล้วตรงแล้วตรงท่อและตรงส่วนล่างของหน้าต่างครับผู้ฟังมีการประดับลายปูนปั้นเป็นราชสีห์จึงเป็นที่มาของสีหบัญชร นอกจากหน้าต่างหรือสีหบัญชรที่สำคัญแล้วยังมีพระแท่นราชบัญชขรซึ่งเป็นรูปทรงเออก็คือเตียงนอนนั่นแหละแบบสไตล์จีนโบราณมีการจำหลักพุตานประดับทองประกับเอ่อทองลงรักปิดทองสวยงามมากเลยนะครับเป็นเตียงแบบจีนที่มีเสาจีนโบราณซึ่งทอดอยู่ที่พระที่นั่งจักรพรรดิพิมานองค์ตะวันออกด้วย
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่เห็นความเป็นจารีตในเชิงศิลปะของจีนในวัวหลงคือซุ้มประตูซุ้มหน้าต่างแบบลายอย่างเทศ อันนี้พูดไปอาจจะงงแต่ถ้าผมบอกสถานที่สถานที่ไปผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังทุกท่านและคุณอ๋อคงจะเข้าใจคุณอ๋อจำวิหารพระนอนวัดโพได้ไหมครับ
จำได้ค่ะ
อ่าใครๆก็ต้องไปเพราะมันเป็นเป็นแลนด์มาร์คสำคัญถูกไหมอ่ะ
ใช่ ค่ะ
สวยงามมากเลยใช่ไหมแล้วพระบาทมีจุดไฮไลท์คือพระบาทเป็นลายประดับมุกไฟเครื่องมงคลร้อยแปดใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้ววิหารหลังเนี้ยใหญ่มากองค์พระพุทธรูปสวยมากสร้างขึ้นตอนเดือนเก้ารอสามทรงนำรูปแบบศิลปกรรมแบบจีนน่ะมาประกอบที่ประตูและหน้าต่างได้อย่างงดงามมากจนเป็นที่มาของลายประตูหน้าต่างอย่างเทศหรือซุ้มอย่างเทศ คำว่าลายประตูหน้าต่างประกอบซุ้มหน้าต่างประตูอย่างเทศเนี่ยคือการผสมผสานระหว่างความเป็นไทยความเป็นจีนความเป็นฝรั่งผสมกลมกลืนกันก็สามารถไปดูตัวอย่างได้นะครับที่ซุ้มประตูหน้าต่างที่วิหารวัดโพที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามแต่ถามว่าในวังหลวงมีไหมมีก็คือซุ้มหน้าต่างของหอพระสุลาลัยพิมานและซุ้มหน้าต่างของหอพระธาตุมณเฑียร อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือเก๋งนารายณ์
ค่ะ
ไอ้เก๋งนารายณ์คืออะไรท่านผู้ฟัง เก๋งนารายณ์คือศาลาที่มีรูปแบบทรงแบบจีนเปิดโถงโล่งด้านหน้าสามสามข้างคือซ้ายขวาและหลังเป็นผนังปิดทึบเนี่ยเป็นเก๋งนารายณ์ที่มีการประดับลวดลายกระเบื้องตุ๊กตาภาพวาดเกี่ยวกับคติความเชื่อประวัติศาสตร์วรรณคดีจีนและมีการประดิษฐานเจ้าแม่ทับทิม เป็นศาลาเก๋งนารายณ์ที่ตั้งอยู่ที่ชาลาทิศตะวันตกของพระที่นั่งจักรพรรดิ ขอขอทีเป็นเป็นเป็นเก๋งแบบจีนที่ตั้งอยู่ที่ชาลาทิศตะวันตกของพระนั่งไพศาลทักษิณ เก๋งนารายณ์มีความสำคัญอย่างไร เก๋งนารายณ์เนี่ยล้นเกล้ารอสองทรงให้สร้างขึ้นตามประวัติศาสตร์บอกว่าเป็นที่ประทับในการที่ทรงประดิษฐ์หัตถกรรมสิ่งของต่างๆที่เป็นไทยจะทรงประทับที่นี่ด้วย และที่สำคัญตรงหลังเก๋งนารายณ์เนี่ยคุณอ๋อท่านผู้ฟังรู้ไหมว่ามีต้นไม้อะไรสำคัญอยู่ต้นหนึ่ง
ค่ะ เอ ต้นอะไรคะ
ที่คนโบราณเขาชอบปลูกเอาไว้ดันบ้านเป็นมงคลที่เป็นต้นแรกเลย
ขนุนเหรอคะ
ถูกต้องเป็นต้นแรกของแผ่นดินที่เป็นจุดเริ่มต้นของขนุนชื่อว่าพันธุ์ไพศาลทักษิณนะครับต้นขนุนต้นนี้อยู่ที่พระนั่งไพศาลทักษิณทางทิศตะวันตกอยู่ใกล้ๆกับเก๋งนารายณ์เลยอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วเก๋งนารายณ์เนี่ยเราจะพบปัจจุบันในพระราชพิธีคือเฉลิมมหามณเฑียรเวลาล้นเกล้าสองพระองค์เสร็จพระเนินเวียนพระมหามณเฑียรสามรอบก็จะผ่านที่เก๋งนารายณ์นี้ด้วย อีกหนึ่งสิ่งที่มีความเป็นจีนในที่ความเป็นจีนความเป็นจารีตในวังหลวงก็คือกั้นหยั่ง เอ๊ะกั้นหยั่งคืออะไร
ค่ะ
ให้บอกกันอ๋อเคยคุ้นไหมที่บ้านเราที่มีรูปสิงโตคาบดาบ
ค่ะ
อ่าสิงโตคาบดาบที่เป็นที่เป็นแผ่นยันจีนนะบางคนเป็นกระจกใช่ไหมในวังเขามีนะในวังเขามีเขาเรียกว่าพ่อปู่
อา ค่ะ
อยู่ตรงประตูชมพู่ไพทีนะเป็นแบบจีนเลยชาววังสมัยก่อนน่ะตามที่ปรากฏในข้อมูลของหนังสือเรื่องสี่แผ่นดินน่ะเขาบอกไว้ว่าเป็นที่ที่คนในวังเขาจะมาขอลูกกันนะตรงเนี้ย
อืม อ๋อค่ะ
มีการบวงสรวงบูชาเลยอยู่ตรงหน้าประตูชมพู่ไพทีเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นจีนเป็นความจารีตที่ปรากฏในวังยังไม่หมดนะครับยังมีประตูอีกสองประตูในในเขตวังซึ่งเราไปดูไม่ได้หรอกเป็นเขตพระสถานชั้นในแต่มีความเป็นจีนจีนมากเลยพ่อฟังลองฟังชื่อแล้วกันประตูมังกรเล่นลม กับประตูกลมเกาตูลองฟังชื่อสิ
ค่ะคล้องจองค่ะ
ประตูมังกรเล่นลมก็คือเป็นเป็นเป็นประตูที่มีการภาพวาดมังกรตรงประตูที่สวยงามมากเลยนะครับแล้วอีกและอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรูปเทพธิดาจีนถือพัด เป็นประตูที่มีความงดงามด้วยแบบศิลปกรรมแบบจีน อีกประตูหนึ่งชื่อประตูกลมเกาตรูประตูกลมเกาตรูเนี่ยเป็นประตูที่ต่อต่อขนานกับประตูเอ่อมังกรเล่นลมล่ะเป็นประตูที่เชื่อมระหว่างพระที่นั่งจักรพรรดิมานองค์ตะวันออกกับพระอุทยานหลวงสวนศิวไลยหรือที่เรียกว่าเอ่อสวนสวนที่ที่ทรงเกษมพระสำราญน่ะหรือสวนเต่าเนี่ยผมเพิ่งนึกขึ้นได้สวนเต่าเนี่ย
ค่ะ
มีการประดับลวดลายแบบจีนที่งดงามมากเลยแล้วพอออกแล้วพอแล้วถ้าถ้าถ้าเราออกไปถึงสวนศิวาลัยเนี่ย แล้วก็จะพบการประดับตกแต่งความเป็นจีนปรากฏในสวนศิวาลัยคือเครื่องอับเฉา ที่เขาเอาไว้ถ่วงท้องเรือน่ะเขาก็จะมาประดับตกแต่งอยู่ที่นี่ด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่บอกได้ว่าเป็นสิ่งที่เราพูดถึงว่ามันมีความสำคัญยังไงความไทยจีนและอีกหนึ่งสิ่งนะครับ
ค่ะ
บริเวณประตูเอ่อพระที่นั่งประตูสถานที่สำคัญตั้งแต่วัดพระแก้วหรือตามที่ต่างๆไม่ทราบว่าทุกฟังออกเคยเห็นไหมจะมีทวารบาลใช่ไหมทวารบาล
ค่ะ ใช่
ตรงประตูอ่ะถ้าเป็นรูปไทยก็ปกปักรักษาใช่ไหมไม่ให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามานี่ทวารบาลถ้าเป็นไทยแต่มีเคราอ่ะเอ๊ะมันจะเป็นไทยยังไงเราก็เรียกว่าทวารบาลแบบจีน
อา
แต่ถ้าเกิดเป็นทวารบาลที่แต่งชุดเป็นเป็นงิ้วอ่ะเราเคยดูงิ้วไหมที่เขาแต่งชุดงิ้วอ่ะชุดงิ้ว
เคยค่ะเคยค่ะ
อ่ะอย่างนี้เรียกว่าทวารบาลแบบจีนเรียกว่าเสี้ยวกลาง
ค่ะ
เพราะนั้นคำคำคำตอบบอกว่าทำไมถึงพูดเรื่องของ จารีตไทยในวังหลวงเพราะมันการผสมผสานกลมกลืนกันความเป็นไทยจีนเราไม่สามารถจะแบ่งแยกกันได้ก็เลยนำ ประเด็นเนี้ยมาเสนอท่านผู้ฟังในเทศกาลของตรุษจีนนะครับขอให้ท่านมีความสุขมากๆด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้ขอบคุณทางด้านของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาระมีผลกิจ อาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการการท่องเที่ยว โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ด้วยความยินดีครับ
และนี่คือวันวาน Diary ใน TPchannel podcast กับอ๋อพัลลภาเขียวแก้วค่ะ